ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่แช่ม หลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง เป็นเหรียญกงจักร นี่ครับ เหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง ดูครับเหรียญปืนไขว้ แต่ไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊แต่ผมว่าดูสวยดีครับ แต่หมกปี้ไปหน่อย ห่วงไม่มีรอยถอด ผมว่าแท้ครับ ชัดเจน แต่ไม่รู้รุ่นไหน นี่ครับ หลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง นี่ครับ เขาเรียกอะไรเหรียญไม่รู้ครับ เหรียญปืนไขว้ปะ นี่ครับ หลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง แต่ไม่รู้รุ่นไหน ขอบคุณครับ